สวัสดีครับ ผม Taonoi Narakmak นะครับ วันนี้ผมจะมา พูดเกี่ยวกับเรื่องการทำ Bridge Mode นะครับ โดย เราจะมีอุปกรณ์ก็คือ ตัว Cable Modem ที่ได้จาก True นะครับ ก็คือเป็นรุ่น Cisco นะครับ อี พี ซี สามแปดสองห้า ครับ กับตัวเราเตอร์นะครับ ตัวนี้เป็น สาม เสานะครับ แต่ว่าไม่มี Modem ในตัว เป็นเราเตอร์แบบ เพียวๆเลย เป็นยี่ห้อ ASUS นะครับ รุ่น อาร์ ที เอ็น สิบหก นะครับ หรือถ้ารุ่นใกล้เคียงก็น่าจะ เซตได้ไม่ยากเหมือนกันนะครับ โดยเบื้องต้นผมจะ ต่อคอมพิวเตอร์กับตัว Cable Modem ของ True ไว้ก่อนนะครับ แล้วก็เราจะเข้า Browser นะครับ เอ่อ เข้าไปที่หน้า หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ โดยผมจะลองเข้าเลยนะครับ เอ่อ รหัสผ่านก็จะเป็น admin password นะครับ เรากด login เลย ทีนี้อาจจะมีการเซตค่าอะไรบางอย่างอยู่นะครับ ถ้าเป็น Wireless นี่ก็ ให้ปิดก่อน คลิกแป๊บหนึ่งมันจะมีการบันทึกค่านะครับ แล้วก็ ลองตรวจข้อมูลดูนิดหน่อย ตรงนี้จะสังเกตว่ามัน disable ไปแล้วนะครับ ปิด ปิด Wireless เสียก่อน เพราะเดี๋ยวเราจะต้องไปใช้ Wireless บนตัวเราเตอร์ของ ASUS แทนนะครับ ทีนี้ปกติแล้ว ถ้าเราใช้งานแบบปกติแล้ว ก็คือใช้ Wi-Fi กับอินเทอร์เน็ต ผ่านสายแลนก็จะผ่าน ตัว Modem ตัวนี้ แต่เราจะต้องเปลี่ยนนะครับ ถ้าจะทำเป็น Bridge Mode ต้องเปลี่ยนเป็น ในหน้านี้นะครับ Administrator Administration เราเปลี่ยนมาจาก Working Mode จาก Router Mode เนี่ยเป็น Bridge Mode นะครับ Bridge Only แล้วก็ลองกด Save ดู เขาให้ใส่ password ด้วย เราก็ต้องใส่นะครับ ตรงนี้ถ้าเผื่อทำมาแล้วเกิดปัญหาอะไรให้ ใช้ ปากกาหรือดินสอนะครับ กด ปุ่ม Reset ค้างเอาไว้บนตัว Modem นะครับ ประมาณ สิบ วินาที หรือ ยี่สิบ วินาทีแล้วแต่ กดค้างไว้แล้วก็ เปิดเครื่องใหม่ มันถึงจะรีเซ็ตกลับมา ค่า ไอ พี ตัวเดิมนะครับ เพราะว่าถ้าเราเซต Bridge Mode แล้วเนี่ย Modem ก็จะ ทำงานไม่ได้แล้ว เข้าไปเซตหน้านี้ไม่ได้อีกแล้ว พอเราทำเสร็จแล้วเรากดเซฟครับ ตรงนี้เซฟเรียบร้อยนะครับ Modem จะทำการบูตใหม่นะครับ อาจจะใช้เวลาประมาณ สิบ กว่าวินาที ก็รอสักพักหนึ่งก่อนก็ได้ แล้วเดี๋ยวเราจะลองมาดูต่อ ตรงนี้นะครับ ในเมื่อเราปิด Wireless กำหนดใช้ Bridge Mode แล้ว จริงๆเทคนิคที่มีคนแนะนำมาถ้ามันยังมีปัญหาอะไรบางอย่างให้ปิด Modem โดยการถอดปลั๊กออกเพื่อเคลียร์ค่านะครับ เพราะบางทีมันรีบูตใหม่ทันทีเนี่ย ค่ามันจะยังใช้ค่าเดิมอยู่ ครับ ตอนนี้ผมได้ปิด Modem นะครับ โดยการถอดปลั๊กแล้วเสียบใหม่เรียบร้อย Modem ของยี่ห้อ Cisco นะครับ ต่อไปเราจะไปข้อที่สามก็คือให้ต่อสายแลนหนึ่งเส้นนะครับ จากปกติเมื่อกี้ก่อนหน้านี้เราต่อกับคอมพิวเตอร์ก็คือจาก Cable Modem ต่อไปที่คอมพิวเตอร์ ตอนนี้เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนจากคอมพิวเตอร์ ให้เอาสายตัวนี้ไปเสียบกับเราเตอร์นะครับ โดยตอนนี้ผมใช้กับเราเตอร์ยี่ห้อ Asus RT-N สิบหก โดยเสียบไปที่ช่องสีน้ำเงินนะครับ ช่องที่เป็นช่องเดี่ยวๆสีน้ำเงิน เพื่อที่เอาไว้เป็นลักษณะจ่ายอินเทอร์เน็ตเข้ามานะครับ ให้ตัวเราเตอร์ ผมเสียบเรียบร้อยไปแล้วนะครับ แล้วก็ต่อไปข้อที่สี่ เราก็จะต้องมีสายแลนอีกหนึ่งเส้นนะครับ โดยเสียบจากตัวเราเตอร์เป็นช่องสีเหลืองนะครับ อาจจะเป็นช่องแลนหนึ่งก็ได้นะครับ ช่องที่หนึ่ง โดยพื้นฐานจะเสียบช่องที่หนึ่งก่อนนะครับ แล้วก็เรียงไปสอง สาม สี่ทีหลัง อีกด้านหนึ่งเสียบไปที่คอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ด้านหลังเคสคอมนะครับ เมื่อทำเสร็จแล้วต่อข้อที่ห้านะครับ โดยถ้าได้ตัว Modem มาใหม่เนี่ย จะต้องเข้าไปเซตที่หน้าเดิมนะครับ ก็คือ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่ง แต่ผมได้กำหนดค่าในเครื่องผมเรียบร้อยแล้ว ให้มีการใช้เป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งแปดจุดสองจุดหนึ่ง แทนนะครับ เพื่อผมกันความสับสนนะครับ ระหว่างการเข้าไปที่ตัว Modem เดิม หรือจะไปที่ตัวเราเตอร์กันแน่ ผมก็จึงเซตเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนตัวเลขนิดหน่อย แต่ถ้าเป็นท่านอื่นก็จะเป็นจุดหนึ่งจุดหนึ่ง ก็ก็โอเคครับ ใช้ได้เหมือนกัน เดี๋ยวผมจะลองเข้าไปดู รหัสผ่านนี่ผมไม่แน่ใจว่ารหัสของ ASUS นี่เป็นอะไร อาจจะเป็น admin admin น่าจะเป็นอย่างนั้นนะฮะ ถ้าจำไม่ผิด แต่ผมได้เปลี่ยนรหัสเป็นตัวอื่นไปแล้ว เดี๋ยวลองเข้าไปดูการเซตกันนะครับ อันนี้คือหน้าควบคุมของตัว เราเตอร์ของ ASUS นะครับ สังเกตดูดีๆนะครับ ลองคลิก Client ดูนะครับ ก็คือเครื่องที่ใช้ใช้งานในระบบของเรานะครับ จะมีชื่ออะไรบ้าง ใน พี ซี ที่ผมใช้จะเป็นจ่าย ไอ พี เป็นจุดสองจุดสองสี่หนึ่ง ลองดูที่ไร้สายนะครับ ผมตั้งชื่อไปแล้ว แล้วก็มีการเซตค่าไว้แล้ว มีรหัส ลองคลิกที่ LAN นะครับ นี่ครับ ตัวนี้ที่ผมเปลี่ยน เพราะครั้งแรกนี่ก็จะเป็นจุดหนึ่งจุดหนึ่ง แต่ผมเปลี่ยนเป็นจุดสองจุดหนึ่งแทน มาเป็นดูตรง DHCP นะครับ ตัวนี้คือการจ่าย ไอ พี นะครับ จ่าย ไอ พี อันนี้เริ่มต้นตั้งแต่จุดสองครับ ไล่มาเรื่อยๆ บวกไปเรื่อยๆ จนกระทั่ง สิ้นสุดที่ สองสี่ห้า สองห้าสี่ คือสามารถมีเครื่องลูกข่ายได้เยอะพอสมควร ถ้าด้านล่างนี่เป็นลักษณะการล็อกนะครับว่าเครื่องบางเครื่องจะมี แมค address แล้วล็อกไปเลยว่าเครื่องนี้จะให้เป็น ไอ พี เบอร์อะไร ซึ่งกรณีเครื่องคอมของผมตอนนี้เป็น สองจุดสองสี่หนึ่ง นะครับ จะเป็นตัวนี้ อันนี้เดี๋ยวจะดูคร่าวๆนะครับ ตัวอื่นอาจจะไม่ได้ใช้ ดูลักษณะของระบบของ WAN นะครับ ครับ ลองดูค่า เป็น ไอ พี แบบอัตโนมัติ คือ Modem ตัวนี้ตัวเราเตอร์ตัวนี้นะครับ จะเป็นตัวที่ค่อนข้างเซตอะไรได้เยอะ แล้วก็จำ session ได้มาก เพราะฉะนั้นการดาวน์โหลดอะไรหนักๆ มันก็สามารถเก็บหน่วยความจำไว้ได้เยอะ แล้วก็ทำงานเปิดต่อเนื่องได้เป็นระยะเวลานานนะครับ โดยที่เราไม่ต้องมานั่งบูตตัว Modem หรือเราเตอร์ใหม่บ่อยๆ อันนี้ผมกดให้ดูคร่าวๆ เพราะปกติจะไม่ได้ทำอะไร ส่วน port forwarding อันนี้แล้วแต่เครื่องนะครับ แล้วแต่เครื่อง โดยปกติผมใช้ no ไอ พี ก็จะเป็นตัวนี้ แล้วก็มี radmin ก็จะเป็นพอร์ตนี้ ถ้าใครเล่นเกมหรือเซตค่าอะไรบางอย่างก็อาจจะต้องลองมาเซตพวกกล้องวงจรปิด กล้อง ไอ พี cam นะครับ หน้านี้เป็นหน้าตัวสำคัญนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ port forwarding ส่วนตัวอื่นนี่ก็ อันนี้ที่ที่ ที่ดีหน่อยสำหรับตัว ASUS นะครับ ตัวเราเตอร์เนี่ย คือสามารถ คือเขาจะให้เรากำหนดชื่อเองได้นะครับ เกี่ยวกับเรื่อง Dynamic ดี เอ็น เอส นะครับ ก็คือเหมือนชื่อเว็บไซต์ครับ ก็จะเป็นชื่อ Taonoi เนี่ยนะครับ คืออาจจะเอาไว้ใช้รีโมท ใช้ดูเว็บไซต์ ใช้ดูกล้องวงจรปิดผ่านชื่อเว็บนี้เลย โดยที่ เราอาจจะไม่ต้องไปสมัคร No ไอ พี ก็ได้พวก เว็บที่ให้บริการชื่อเว็บนะครับ อันนี้คือข้อดีของการที่เราทำ Bridge Mode นะครับ ซึ่งผมต้องการที่จะทำตรงนี้แหละ มันจะสามารถใช้บริการของ ASUS ที่ให้ชื่อเว็บเรามาใช้งานได้เลยนะฮะ มีชื่ออื่นด้วย ระบบอื่นก็มีจะใช้ No ไอ พี ก็ได้ แต่ในที่นี้ผมว่าผมใช้ของ ASUS ก็ไม่มีปัญหาอะไร ครับคร่าวๆมานี่แล้วแล้วเดี๋ยวเรา ในเมื่อผมต่อเสร็จเรียบร้อย ทุกอย่างก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรแล้ว ลองเข้าเว็บไซต์ดูนะครับ ก็ Google คือถ้าต่อสำเร็จเมื่อไหร่เนี่ย การเข้าเว็บไซต์ก็จะ ทำงานได้เลยนะครับ ทำงานได้เลย แบบนี้ แต่ถ้าคุณยังต่อแล้วทำ Bridge Mode ไม่สำเร็จ บางทีการเข้าเว็บไซต์อาจจะ ยังเข้าไม่ได้ ก็ต้องไปเช็คสายดูนะครับว่าต่อถูกไหม เพราะว่าการต่อสายก็คือใช้สายแค่สองเส้นนะครับ เส้นหนึ่ง ต่อจาก Cable Modem มาที่ช่องสีน้ำเงินของตัวเราเตอร์ เส้นที่สองก็คือ ต่อจากตัวเราเตอร์ในช่อง LAN หนึ่งสีเหลืองไปที่ ตัวคอมพิวเตอร์ของเรา แค่นี้เองครับ ผมขอให้ดูคร่าวๆลักษณะนี้ก็แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ในเมื่อเราใช้งานอินเทอร์เน็ตได้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็คิดว่า Wi-Fi ก็ไม่มีปัญหาอะไร ถ้าเซตรหัส ผ่านอะไรทุกอย่างเรียบร้อย ก็จะเข้าอินเทอร์เน็ตผ่าน Wi-Fi โดยใช้มือถือก็ได้ โดยใช้ ตัวโน้ตบุ๊กก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้คิดว่าแค่นี้ก่อนนะครับ